สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูการแก้สมการ สอง ตัวแปรนะครับ ก็ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้มีเลข สอง หลักอยู่ หนึ่ง จำนวน เมื่อนำหลัก สิบ บวกกับหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด อันนี้ก็คือประโยค ที่ หนึ่ง หลัก สิบ บวกกับหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด และถ้าหาก หลัก สิบ เลขหลัก สิบ มีค่ามากกว่า สี่ เท่าของเลขหลักหน่วยอยู่ หนึ่ง จงหาว่าเลข สอง หลักนี้คือเลขอะไรเนาะ ก็ เลขหลัก สิบ มีค่ามากกว่า สี่ เท่าของหลักหน่วยอยู่ หนึ่ง เนาะ แล้วก็หาว่าเลขนี้คือเลขอะไร เพราะฉะนั้นกำหนดตัวแปรก่อนเลยก็คือ เป็นเลข สอง หลักก็คือมีหลักหน่วยและหลัก สิบ ดังนั้นตัวแปรของเราคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลักหน่วยและหลัก สิบ เนาะ ก็ให้ x เป็น เลขหลักหน่วย แล้วก็อีกตัวเอาเป็นอะไรดี เป็น y ก็ได้เนาะ y เป็นเลข หลัก สิบ เราก็หาค่าออกมาเนาะ จากประโยคแรกเขาบอกว่าเมื่อนำหลัก สิบ บวกกับหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด หลัก สิบ ก็คือ y บวกกับหลักหน่วยก็คือ x จะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด โอ้ย หนึ่งเกิน <laughs> เป็นสมการที่ หนึ่ง เนาะ จากนั้นโจทย์เขาบอกอะไรอีก เลขหลัก สิบ มีค่ามากกว่า สี่ เท่าของเลขหลักหน่วยอยู่ หนึ่ง เลขหลัก สิบ มีค่ามากกว่าหลักมากกว่าหลักหน่วยอยู่ สี่ เท่าเนาะ อยู่ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ สี่ y เลยมีค่าเท่ากับ สี่ x บวก หนึ่ง นั่นเอง อันนี้ก็เป็นสมการที่ สอง นะครับ โอเค ทำไงครับ แทนค่า y ด้วย สี่ x บวก หนึ่ง เนี่ย แทนใส่สมการนี้ได้เลยเนาะ ก็จะได้คำตอบ <laughs> ของค่า x เพราะฉะนั้นแทน y จาก สอง ลงในสมการที่ หนึ่ง เลยได้ว่า สี่ x บวก หนึ่ง อันนี้คือค่า y ที่แทนมาเนาะ บวกด้วย x เท่ากับ สิบเอ็ด ไม่งงเนาะ เอา สี่ x บวก หนึ่ง ใส่เข้าไปในค่า y แทนเข้าไปตรงนี้ ที่เหลือก็เหมือนเดิม คิดเลขครับ เอา x กับ x รวมกัน หนึ่ง ตัวเลขก็ย้ายไปทางขวาเนาะ ฝั่งซ้ายเลยได้ ห้า x ฝั่งขวาได้เท่ากับ สิบเอ็ด ลบ หนึ่ง เนาะ จากบวกย้ายไปก็เป็นลบ ก็เลยได้ว่า ห้า x มีค่าเท่ากับ สิบ นำสัมประสิทธิ์ของ x หารตลอดเนาะ จะได้เหลือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ของ x ก็คือ ห้า เราก็ตัด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ แปลว่า x มีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง ไม่ใช่สิบสอง มีค่าเท่ากับสอง แหม <laughs> มัวมัวมองเห็นเลขสิบกับเลขสอง โอเค ได้ x เท่ากับสองแล้วนะครับ จากนั้น แทนค่า x ในสมการไหนก็ได้ สมการบนก็ได้ สมการนี้ก็ได้ เอาสมการนี้แล้วกัน จะได้ไม่ต้องย้ายข้างเนาะ รวมเลขได้เลย ถ้าเราแทนในสมการที่หนึ่ง มันต้องย้ายค่าไปฝั่งนู้นอีก เพราะนั้นแทนค่า x ลงในสมการที่สอง อย่างที่บอกแทนในไหนก็ได้นะ แล้วแต่เราพอใจที่จะหาคำตอบ อันนี้แทนในสองแล้วกันนะครับ ก็ได้ y มีค่าเท่ากับสี่คูณ x ที่แทนมาก็คือ สอง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งค่าเดิมเนาะ ก็ได้สี่คูณสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า เพราะนั้น y มีค่าเท่ากับเก้า ดังนั้น เลขสองหลัก นี้คือเลขอะไรครับ y คือหลักสิบก็คือเก้า x คือหลักหน่วยก็คือสอง ก็คือได้เก้าสิบสองนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ